ต่อกลับก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาสองคนนี้ค่ะ
อยากให้ ออกมารับผิดชอบการกระทำของ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเฟซนี้นะคะเพิ่งมาเปิดใช้ได้ ไม่กี่ชั่วโมงนี้ หลังจากที่โดนยุติการ ให้โพสต์เรื่องต่างๆนะคะ การบล็อกไป1 เดือนเต็ม วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 ที่เราโดนบล็อกเฟซไปเมื่อแต่วันที่ 20 กรกฎาคมมา 20 สิงหานะคะ ตอนนี้นะคะคอฟอก็ นะออกมาเต็มพื้นที่ดินแดงอีกแล้วนะคะดินแดง อันนี้เราอยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหน วันนี้เราก็พา ไปที่ไปหาหมอนะคะเรื่องคอฝอยิงนมนะคะบวมช้ำและเผอิญว่านะคะเผอิญว่าจะบอกความจริงอะไรให้ว่า ไปเจอหมอ ที่เป็นหมอสามกีบ โคตรโชคดีเลยอะ ไปเจอหมอไปเจอพยาบาลสามกีบอะ ไปเจอหมอพยาบาลที่รักประชาธิปไตย คือเป็นความโชคดีมากๆที่เข้าโรงพยาบาลรัฐ แล้วก็หมอพยาบาลที่รักประชาธิปไตยเป็นคนที่ take care เรา โคตรดีเลยอะวันนี้เป็นอะไรที่มันมีความรู้สึกว่าใช่เลยอะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าสิ่งโสโครกของไอ้เหี้ยเนี่ย มันทำให้หมอและพยาบาลเนี่ย นะหูตาสว่างขึ้นมากมาย แต่โดยวิชาชีพแล้วเขาไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะนะคะ พูดอะไรได้เยอะวันนี้หมอพยาบาลก็มาตรวจดูนะคะแล้วก็พร้อมที่จะถามไถ่ว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างไรเราก็พูดด้วยความเป็นจริง นะพูดด้วยความเป็นจริงว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะ เราเป็นยังไงเราถึงได้โดนยิงที่หน้าอกข้างซ้าย ซึ่งเวลาเราเปิดมาให้เขาดูนะคะหมอถึงกับผงะเลยว่ามันรุนแรงจริงๆ เพราะว่าตอนนี้หน้าอกข้างซ้ายเรานะคะที่อยู่บริเวณเนินอกนะคะ ยังเป็นรอยเขียวม่วงช้ำเลือดช้ำหนอง ตีวงกว้างความกว้างประมาณ10 เซนติเมตร 10 เซนติเมตรของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะเท่าที่เขาลงไปในใบรับรองแพทย์ ถ้าเผื่อถึงเวลาก็คือว่าจะต้องพักประมาณ10 วันน่ะ ในการที่โดนยิงขนาดเนี้ย นั่นคือการโดนยิงมาจากสะพานนะแล้วก็พุ่งลงมาเป็นแนวตรง แต่เอาพวก พวกตำรวจ มาชี้แจง ว่ามึงยิงเนี่ยไอ้เหี้ย มึงจะต้อง มึงใช้โคตอแหลตอแหลมากๆ เพราะกูเห็นมึงยิงทุกครั้งอ่ะมึงจะยิงอะมุมตรงอ่ะ แล้ววันนี้เราก็หยุดยุติเรื่องต่อ ยุติเรื่องก่อนเราจะมาพูดเรื่องทะลุฟ้า ขอชื่นชมนะ ของพี่นะพี่นี่นะขอชื่นชม นะกลุ่มของชาวทะลุฟ้า นะกลุ่มทะลุฟ้านะสวัสดีค่ะคุณย่าคำสวัสดีค่ะคุณแอดอุบลสวัสดีค่ะคุณหมีเสียคุณพี่หมีนะ อีกหลายๆคนที่เข้ามาสวัสดีทุกคนนะสวัสดีนะเย่เย่เย่กับเพชรกับเฟซเดิม จินนี่จินสกุลทองกลับมาแล้วนะคะหลายๆคนที่ไม่ได้เจอกันนะคะขอทักทายเลยนะคุณสายน้ำคุณไพวันเนี่ยที่เข้ามาใหม่นะคะตอนนี้เราจะมาขอชื่นชมนะคะ กับน้องๆทะลุฟ้านะคะ น้องๆทะลุฟ้าโคตรใช่อ่ะ น้องๆทำกิจกรรมทุกวัน น้องๆทำกิจกรรมทุกวันนะคะโดยที่เสี่ยงนะโดยที่เสี่ยงกับการโดนจับเสี่ยงกับการโดนใส่ร้ายป้ายสีเสี่ยงกับการนู่นนี่นั่นมีเรื่องของการนะทำกิจกรรมทุกวันอย่างนี้ นะ ตั้งแต่น้องมาทำกิจกรรมตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยันโดนคอฝอเข้านะปราบปรามยันโดนนะแก๊สน้ำตาโดนกระสุนยางกันไปสักสะบักสะบอม นะพอเสร็จแล้วก็น้องก็ยังจัดกิจกรรมไม่จบ วันนี้เหมือนกันนะเป็นกิจกรรมที่โคตรน่าชื่นชมนะ เขาเรียกว่าม็อบคาไปยื่นหนังสือให้กับนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยื่นหนังสือให้กับสถานทูตนะคะ สถานทูต ของ หน้าที่จะเป็น สถานทูตที่ทำความรุนแรงเพราะไทยเรามีสนธิสัญญานะคะเกิดขึ้นก็คือว่าสนธิสัญญากับประเทศ นะ หน้าที่จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะสวิตหรือเปล่า สวิตหรือเปล่าไม่ทราบนะสวิตใช่ไหมสวิตแล้วก็อเมริกาแล้วก็จีนวันเนี้ย ไปสถานทูตนะแล้วก็ไปยื่นหนังสือ การที่คอฟอใช้ความรุนแรงกับพวกเราสถานทูตให้สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ได้รู้นะคะว่าคอฟอใช้ความรุนแรงกับพวกเราโดยที่พวกเขาทำการอันเขาเรียกว่า มากเกินไปอ่ะ มันมากเกินไปที่จะทำอย่างนั้นอ่ะ คือทำแบบว่ามึงไม่ได้รู้เลยว่าเขามาเพื่ออะไรเด็กกำลังทำอะไรทุกคนกำลังจะไปทางไหนคนที่กำลังทำตอนนี้มันจะมีโอกาสเสี่ยงกับชีวิตและทรัพย์สินไหมมึงจ้องที่จะยิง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 แล้วมึงก็จ้องที่จะ ละเลงแก๊สน้ำตาอย่างเดียวเลยนะก็แก๊สน้ำตาที่มึงยิงเนี่ย ต่อละลูกเนี่ยแก๊สน้ำตาที่ยิงไปแต่ละลูกเนี่ย ลูกละเฉียด 3,000 บาทนะ
ถูกหนุ่มศรีสะเกษ
นี่มันคืออะไรอ่ะ
มาไม่ตรงปก หน้าไม่ตรงปกนะฮะหลอกบอกว่า
นี่ละลูกเกือบ 3,000 บาท ถ้าเผื่อมึงเอาเงินที่มึงเอาไปซื้อแก๊สน้ำตาไปซื้อกระสุนยางมายิงพวกกูอ่ะ
ทำร้ายร่างกาย
มึงก็จะสามารถซื้อไฟเซอร์ ซื้อ วัคซีนดีๆมาฉีดให้ 3,000 บาทนี่ฉีดไฟเซอร์ได้6 คนเลยนะ ไอ้เหี้ย
อย่างนี้
เอามายิงหาพ่อหาแม่มึงเหรอแล้วกูบอกได้เลยนะว่า
ผู้หญิงอายุ
ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ที่มึงมาวางขวางทางที่จะไปจากดินแดงเข้าถนนวิภาวดีรังสิตน่ะเป็นการลิดรอนสิทธิของประชาชนไอ้เหี้ย เขาจะไปทางนั้นแล้วเขาจะไปยังไง
คือใช้รูปปลอม
พวกมึงนี่มันความคิดมึงตื้นมากเลยมึงแค่รื้อตู้คอนเทนเนอร์ออก แล้วมึงก็ไม่ต้องไปมีคอฟอชดพ่อคนแม่มึงแล้ว
เนี่ยไปหาที่ศรีสะเกษ
มึงไม่ต้องไปมีคอฟอไม่ต้องมีตู้คอนเทนเนอร์ไม่ต้องมีรั้วลวดหนาม
นะครับ
มึงไม่ต้องมีเหี้ยอะไรก็ตามมาวางขวางทางจะไปถนนวิภาวดี
คุณรีบ
มึงไม่มีใครที่จะมาขวางมึงกลายเป็นจุดที่เด็กจะมานัดพบกันเพื่อที่จะไปก่อกวน
ทรัพย์สินไม่ต้องสนน่ะ
มึงมีความคิดบ้างไหมพวกตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่มึง มีคำสั่งมาให้คอฟอทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ กูถามว่ามึงมีความคิด สมองพวกมึงมีความคิดที่มันแยบลงคือว่าพวกมึงเรียนมาเนี่ย มึงไม่เคยเรียนรู้เลยเหรอว่าจิตวิทยาที่ควรจะทำอะไรกับพวกม็อบเป็นยังไง
เขาให้การบอกว่า
จริงๆแล้วเด็กพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นพวกม็อบ
กับผู้หญิง
เด็กพวกนี้เป็นเด็กที่ออกมา
ข่มขืนนะ
ตกงาน
สมยอม
เด็กตกงานเป็นกรรมกรเป็นเด็กตกงานเป็นเด็กที่มีอาชีพที่กินรายวัน
เกิดความหวาดกลัว
กินรายเดือนแล้วแต่เป็นเด็กโรงงานเป็นเด็กตกงานเป็นเด็กแว้น
เขาเก็บเอาไว้
หาเงินได้เป็นรายวัน และพอเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ยตู่บริหารจนพวกเขาไม่มีตังค์บริหารจนพวกเขาตกงานบริหารจนพวกเขาไม่มีจะแดก เขาเลยมารวมกลุ่มกันที่ดินแดง มันไม่เกี่ยวกับการชุมนุม เขาก็มีสิทธิของเขาคือว่าเขามาที่ดินแดงเพราะว่าเขาไม่มีแดกเขาไม่มีงานเขาต้องการมาบอกให้ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปคือจุดประสงค์เดียวกัน
กลัวอะไรแล้ว
แต่การแสดงออกไม่เหมือนกัน
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกเป็นความ
บางเรื่องก็คือเขาเป็นคนที่คิดว่า นะคะสามเหลี่ยมดินแดงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทำให้พวกเขาได้ระบายอารมณ์ไง
ถ้าไม่ตรงปก
ได้ไปเอา ติ๊กไปยิงคอฝออย่างเงี้ยมึงเคยเห็นวัยรุ่นไหม อายุ14ถึงอายุ20อ่ะ ซึ่งมันมีความเฮี้ยวความห้าวความอยากลองของนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
มาถึง
คือเรื่องจิตวิทยานี่จริงๆนะไม่ต้องให้ใครมาพูดเลยตำรวจที่มีวุฒิภาวะอย่างผู้บัญชาการตำรวจต่างๆน่าจะรู้แต่กูคิดว่ามึงรู้
หาผม
แต่มึงต้องการให้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรป่ะ เพราะว่ามึงจะได้ไปเบิกเงินกับ
พ่อบอกว่า
กระทรวงการกลาโหม
นะครับไว้ใจ
กระทรวงกลาโหมได้ไงว่ามึงเอามาปกป้องนายก100 กว่าล้าน
ร้ายกับโควิดอีกส่วนเรื่อง
เงินเท่านั้น
ก็บอกเหมือนลูกสาวแหละนะฮะจะดำเนินคดี
ผลประโยชน์เท่านั้นที่มึงต้องการ
เด็ดขาดครับ
จริงไม่จริง จริงจริงไม่จริงคุณมังกรทอง
ต่อค่ะเรื่องของ
ผลประโยชน์เท่านั้นจริงๆนะเรื่องง่ายนิดเดียว
นะคะกับหัวหน้า
หรือแม่ไปให้หมด
พอใจกันมีเรื่อง
กูอยากจะดูด้วยว่าเด็กพวกนี้เมื่อมึงไปสุมอยู่ตรงหน้าบ้านลาบหนึ่งของบ้านไอ้เฮียตู่แล้วมันจะไปไหมจริงๆแล้วเด็กแว้นไปได้ทั่ว
6 นัดค่ะ
มันสามารถอ้อมด้วยว่ามันจะไปเรียกร้องกับนายกจริงๆมันสามารถขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมทางพหลโยธิน
นี้นะคะ
ทะลุออกไปทางสะพานควายก็ได้
ที่สมุทรปราการ
เข้าทางวิภาวดีดินแดงก็ได้ง่ายนิดเดียวทำไมมันไม่อ้อมอ่ะมันมาจ่อทำไมอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงอ่ะ
บุญยกค่ะ เนี่ย
แล้วมึงทำไมต้องเอาคอฝอมารอที่สามเหลี่ยมดินแดงกูก็ไม่เข้าใจ
6 ปีเป็นเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน
สิ่งที่กูเข้าใจอยู่ตอนนี้คือว่ามึงต้องการเงินที่จะเอามาเบิกเพื่อที่จะซื้อ อาวุธเพื่อที่จะซื้อมีส่วนต่างเป็นเงินที่มีเงินทอน
ที่อยู่ใน
สมมุติว่ามึงซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์150 ล้านอย่างเงี้ย อาจจะมีเงินทอนสัก50 ล้าน
นะคะ จังหวะที่เพื่อนร่วม
จริงไม่จริงทุกอย่างมันมีเงินทอนในระบบราชการ
อยู่ๆเขา
อย่างเสาไฟกินนารี
นายวรบูรณ์
เขาติดตั้งกันแค่อันหนึ่งแค่ไม่กี่พัน ราชการติดตั้งต้นหนึ่งเกือบแสน
ต้องกรูเข้าไป
มันมีเงินทอนทุกอย่าง
ของสิบโท
มันไม่ได้ว่ามันประมูลแล้วมันจะได้เงินถูกที่ไหนมีแต่เงินแพง
หนีไปอย่าง
มึงดูดิ
เพื่อนร่วมงานตอนหลัง
ทุกอย่างที่ทำก็คือมันมีเงินทอน
ขึ้นทำไมถึงก่อ
กูถึงรู้ว่าทำไมม็อบที่ดินแดงมันถึงไม่เลิก
และร่วมงาน
ทุกคนรู้ตอนนี้ทุกคนรู้ ฝ่ายไหนก็รู้หมดว่ามันมีเงิน มันมีการอมเบี้ยเลี้ยงของคอฝอ และคอฝอมึงก็ยังมาเป็นลูกไล่
ตรงเนี้ยหวานจะทำยังไงต่อไป
ลูกพี่มึงเบิกเงินไปได้เงินตกเบิกไว้มากมาย มึงไม่ได้เงินสักบาทครับเพราะมันอมเบี้ยเลี้ยงพวกมึง พวกมึงก็เป็นแค่ขี้ข้า รุ่นพี่ขี้ข้านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
หวานหวานไม่มากิน
ก็เหมือนกับที่ ไอ้ทหารมากราดยิงอะแหละที่โคราชอะเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกมึงยังจะดักดานยังจะโง่ยังจะทำตามคำสั่งจะต้องรักชาติศาสตร์กษัตริย์ควยไหมล่ะ
ปีเราจะไปเป็นเพื่อน
คำว่ารักชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงแล้วชาติก็คือประชาชนมันเข้าใจไหม ไม่ใช่ชาติคือไอ้เหี้ยตู่
จนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย หนีไปอยู่บ้านพักของภรรยาที่ปราจีนบุรีตอนนี้ก็
จริงไม่จริง ชาตินั่นคือประชาชนไม่ได้ชาตินั่นคือผู้ชายแก่ๆอายุ67 68 ปีเท่ากับยายเป้าแล้วก็เป็นคนที่โง่เป็นคนที่จังไรเป็นคนที่สร้างความหายนะให้กับประเทศไทย
แต่ว่าสาเหตุเพราะว่า
นั่นน่ะเหรอมึงจะนับถือชาติอย่างนั้นน่ะเหรอ
นะคะทั้งให้ตัวเอง
คนที่เป็นทำงานที่อะไรไม่เป็นเลย นั่งบนความทุกข์ของประชาชน มึงจะนับถือชาติอย่างนั้นน่ะเหรอคอฟอ
แต่ก็ไม่ได้
มึงจะนับถือชาติอย่างนั้นเหรอตำรวจ
นะคะเบื้องต้นก็เจอข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นมี
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้นายกออกมาแล้ว
โดยไม่ได้รับ
บอกว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆวันจะต้องเห็นกับคนตาย
ส่วนผู้บาดเจ็บ
แต่ก่อนมึงพูดว่ายังไง
แล้วค่ะ
เมื่อตอนเมษาตอนที่ยังไม่ปล่อยคนกลับบ้าน
ข่าวต่อไป
มึงบอกเขาว่ามึงเอาอยู่ไง
สะเทือนใจจริงๆฮะ
พวกมึงเอาอยู่
นักศึกษา
พวกมึงเอาอยู่ทุกอย่างพอกลับมาเนี่ยประเทศไทยเป็นแค่ไวรัสธรรมดา ประเทศไทยนี่หน้าบานเป็นจานเชิงมีแต่คนบอกว่า ทั้งอาเซียนไทยอ่ะดูแลดีที่สุด มึงหยิ่งพยองพองขนมึงรู้สึกว่าเบิกบานมึงรู้สึกว่าพองโต แล้วเป็นไงไหลสัตว์โต เป็นไง คนตายวันละ300-400คนฆ่าตัวตาย เนี่ย นะคนฆ่าตัวตายรายวันนะมึงดูดิ นี่คือภาพจริงอะขับรถเก่งมาแล้วก็กระโดดลง
11:47 นาที
ตายอย่างนี้ตายแน่ โธ่ดูดิ ไปแล้วค่ะไปแล้วฆ่าตัวตายค่ะ
คุณผู้ชมฮะมันสะเทือนใจจริงๆนะครับ คือคนเข้าไปเห็นเนี่ยเขาไปเห็นไอ้กระเป๋าวางอยู่รองเท้าวางอยู่ทำไมรถจอดอยู่นานก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เจอภาพแบบนี้นะฮะ คือ
สาวโดดเขื่องลำปาวนะคะเครียดถูกโกงแชร์
อายุ19 ปีเธอเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
เป็นสาวโดนโกงแชร์นะคะ
เธอก่อเหตุฆ่าตัวตายครับ
คือตอนนี้จะทำธุรกรรมเหี้ยอะไรเรื่องแชร์เรื่องเกี่ยวกับการให้กู้ยืมการไปเป็นเขาเรียกว่า
GPS อยู่
ไปเป็นคนที่เซ็นค้ำประกันให้ใครอย่านะอย่า
โกหกที่บ้าน
ขอบอกได้เลยว่าอย่านะ อย่าไปหน้าใหญ่อย่าไปเค็มค้ำประกันให้ใครอย่าทำเป็นเด็ดขาดนะคะยุคอย่างนี้นะยุคไอ้เหี้ยจังไร ไอ้เนรคุณแผ่นดินเนี่ยอย่าไปทำเพราะว่าเข้าเนื้อแน่ๆนะโดนแน่ๆ
ค้นหา
จะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ทุกวัน
คืนที่ผ่านมาครับ
ต้องเจอเรื่องราวแบบนี้
นางสาวนฤนาถอยู่ใต้ตอหม้อ
ตาย
สะพานนั้นแหละฮะ
คือตายแล้วเขาอยู่ใต้ตอม่อนางสาวนฤนาถอายุ19 ปีนะโดนโกงแชร์นะโดนโกงแชร์ก็ฆ่าตัวตายกันไปไอ้เหี้ยตู่บอกว่า
พิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น
มันรู้สึก สะเทือนใจรู้สึกว่าเสียใจ
ข่าวลงพื้นที่
รู้สึกว่า
พบกับนางสาว
ไม่ดีเลยเสียใจมากกับการที่มันได้เห็นคนตายทุกวัน
ครับเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
มันก็จะรู้สึกว่ามันจะต้องบริหารประเทศนี้
ก็กำลังเก็บข้าวเก็บของนะครับไปที่วัดไทรทองบ้าน
มัน จะอยากบริหารประเทศไทยประเทศของเราเนี่ย
นะครับบรรยากาศแน่นอน
ไปจนฝ่ามันจะ
แม่
ทำไม่ไหวจนฝ่ามันจะตาย
เนี่ยลูกสาวป่วยซึมเศร้าเครียดสะสมแต่ไม่บอกใครชอบเก็บตัว
มันพูดแบบนี้ มันเป็นอะไรหรอ
หาจิตแพทย์
ถามทุกคนไหม
นะครับ ส่วนที่
มึงเอามึงคืนอำนาจให้ประชาชนแล้วเอาอย่างนี้ไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตู่ไอ้สารเลวไอ้จังไรไอ้สถุนไอ้ไม่รู้จะพูดเหี้ยอะไรไม่ส้นตีนน่ะ
ส่วนเรื่องลูกสาว
มึงมาถามคนในประเทศไหมเอาแบบที่มึงไม่ต้องซื้อเสียงนะเอาแบบที่มึงไม่ต้องเอาเงินของคนไทยเนี่ยไปซื้อเสียงอีพวกต่างจังหวัดอีพวก
อุทาหรณ์
อีสานอีพวกใต้อีพวกอะไรเนี่ย
ส่องดู
ไม่ต้องไปซื้อเสียงเลย
มีอะไรก็ถามไถ่
มึงเอาให้มันชัดๆให้มันแบบว่าแมนๆกันเลยมึงไปลงเลือกตั้งหรือใครจะเลือกมึงสักกี่คน
พาคุณผู้ชมกลับ
กูก็อยากจะรู้ว่าจะมีคนในประเทศนี้
ต้องระมัดระวัง
ที่เขายัง
ไม่ใช่แค่ตัวเรา
หูหนวกยังตาบอดยังไปอยู่ใต้ดิ่งของอเวจีขุมไหนถึงได้ตื่นขึ้นมาแล้วไปเลือกมึง
ชลบุรี
คนอย่างมึงไม่มีใครเอาแล้วเฮียตู่
เฉี่ยวชนรถ
ไม่เคยเข้าใจเลยเหรอว่าประชาชนเขาออกมาไล่มึงอ่ะ
รถ
มันเป็นส่วนใหญ่ของประเทศแล้ววันนี้เหมือนกัน
ขับขี่เนี่ยเสียหลักเนี่ยค่ะแล้วล้มลงไป
กูอ่ะไปแดกก๋วยเตี๋ยว
เขาล้ม
ร้านดัง
เฉี่ยวกันนิดเดียวแล้วล้ม
ปกติก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาไม่เปิดให้คนนั่งหรอกเพราะว่ามันเป็นช่วงของที่มึงสั่งนั่นนี่นู่นกับเขาไง
นิดเดียวเอง
กูก็ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวแดกกูบอกว่ากูอยากนั่งจังเลยเขาบอกว่าทำไมบรรยากาศที่ร้านดีอย่างเงี้ย
ที่ถนน
ทำไมถึงไม่เปิดให้นั่งทำไมถึงได้มาสั่งนั่นสั่งนี่ทำไมถึงได้ทำกับพวกคนทำมาหากินอย่างนี้
ไม่พบหลักฐานประจำตัวใด
ตัวเอง
นะคะแล้วก็
เชื่อไหมร้านที่มีแบบว่า inner สูงๆอ่ะร้านดังๆอ่ะบอกว่าให้เรานั่งตรงนี้เลยพี่หนูให้พี่นั่งคนเดียว
นายสมบัติแซ่
พี่ถูกใจหนูมากเลยที่พี่พูดถึงไอ้นายกเหี้ยคนเนี้ยว่าเป็นยังไง
มาไม่รู้ว่า
แล้วบอกว่าโหมีคนคิดแบบเดียวกันเยอะมาก
มอเตอร์ไซค์
แต่เพราะว่า เป็นเพราะพิษเศรษฐกิจเป็นเพราะส่วนที่เขาต้องเลี้ยงดูลูกน้องเขาถึงไม่มีเวลาได้ออกมา
นี่แหละค่ะ
เขาถึงบอกว่าเขาอะเจ็บก้ำกลืนฝืนทนกับนโยบายของไอ้เหี้ยตู่มาหลายครั้งหลายครา ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย ร้านเขาเป็น open air
มาดูคลิปที่คน
ร้อนก็ร้อน
วิจารณ์กันเป็น
แต่บรรยากาศแค่เป็นบรรยากาศริมทุ่งแค่ดีนั่นเอง
ขนมาเนี่ย
แต่กลับกลายมาโดนปิดปิดหมดปิดหมด
องครักษ์
ไม่ต้องริมทุ่งไม่ต้องอยู่ในแม่น้ำอยู่กลางแม่น้ำก็ปิด
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่
กูอยากจะถามไอ้หมอที่มึงไปนั่งเทียนแล้วบอกว่าร้านค้าพวกเนี้ย
นี่แหละคุณผู้ชมครับไปดูคลิปก่อนนะครับถึงจอดฟอร์จูเนอร์เปิดหลังปั๊บ
เป็น super spreader ที่มันรุนแรง กูถามไอ้เหี้ยหมอพวกเนี้ยว่ามึงจะทำยังไง
นะฮะหยิบก็ได้อ่ะ
มึงทำยังไงกับชีวิตของพวกเขา
คลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นผู้ชาย
มึงทำยังไงกับชีวิตคนที่เขาไม่เหลืออะไรเลย
นะครับ มากับฟอร์จูเนอร์สีเงินไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ
วันนี้นะวันนี้เราก็ขอชื่นชม
หน้าศูนย์
ทุกๆคนที่ออกมาร่วมต่อสู้นะคะวันพรุ่งนี้นะถ้าเผื่อ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
มีม็อบที่ไหนช่วยบอกทีในคอมเมนต์นะคะเพราะว่ายังไม่เข้าไปดูเลยมีที่ไหนก็บอกด้วยนะพรุ่งนี้จะไปนะพรุ่งนี้ไม่ได้ทำภารกิจใดๆทั้งสิ้นวันนี้ไปหาหมอ
เจ้าหน้าที่ของ
หมอก็เป็นฝ่ายพวกเรา แล้วก็มีหมอก็บอกว่าในโรงพยาบาลเป็นฝ่ายพวกเราเยอะนะคะ
แบบนี้บอก
แถวแถวเพชรเกษมนะคะเพชรเกษม 81 เป็นฝ่ายของพวกเราเยอะมาก
องค์การบริหารส่วนตำบล อุปกรณ์
มีหมอบางคนนั่นเองที่คุณหมอพูดเองนะ
พักผ่อน
คุณหมอวัย70กว่าปีพูดเองว่ามีหมอบางคนนั่นเองที่มันยัง
คงเซ็งด้วย
อยู่ใน
ด้วยแหละนะ
ขบวนการที่ยังไม่
ถุง
เติบโตทางสมอง
แตก
มีแค่วิชาชีพแต่ยังก็เหมือนกับคนปัญญาอ่อนนะที่หมอว่าแต่หมอก็ต้องใช้คำพูดที่ดีนั่นเอง
ล่าสุดเขาบอกว่าเขา
นะคะ แล้วไฮโซลูกนัดนะคะ
ทะลักแล้ว
ก็ได้ confirm แล้วนะคะว่า
ที่บุคคลเอาคลิปดังกล่าว
นะลูกตาข้างฝานะลูกตาข้างขวานะคะ
อาจจะเข้าใจเขาผิดได้
เสียไปหมดแล้วค่ะบอดเรียบร้อยนะคะ และตอนนี้บ้านเขานะคะทั้งบ้านเลยนะคะจะฟ้องร้องกับตำรวจนะคะฟ้องร้องกับตำรวจว่าทำไมถึงทำเกินกว่าเหตุทำไมถึงทำอย่างนี้ฟ้องร้องทั้งแพ่งทั้งอาญา ทุกคนนะคะตอนนี้ก็ได้รับรู้แล้วว่าไฮโซลูกนัด อีก 2-3 วันนะคะคงจะได้เห็นไฮโซลูกนัดนะคะออกมานะคะสู่หน้าโซเชียลเพราะว่าเขายังต้องพักฟื้นนะคะอีก 2-3 วันนี้เห็นบอกว่าจะออกมานะแถลงข่าวแล้วก็คิดว่าจะดำเนินคดีกับตำรวจจะต้องดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าการสั่งการด้วยก็คือทั้งแพ่งทั้งอาญา นะไอ้เหี้ยตู่ทำเหี้ยอะไรไม่เคยเสียตังค์ แม้แต่เรื่องเหมืองทองอัครา40,000 ล้าน มันก็ยังใช้เงินประชาชนในการเสีย นะไอ้เหี้ยคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยใช้เงินตัวเองในการที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองกระทำไปคนจังไรแบบนี้นะนรกแม่มันรออยู่แล้ว แต่ขออีกสักแป๊บหนึ่งเหอะ ตอนนี้นรกแม่งคน เต็ม เต็มเอามันไปอยู่ช้าเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะไอ้เหี้ยตู่ รอมึงสักแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งมึงน่าที่จะได้ไปอยู่ในนรกแล้ว เพราะว่าเรื่องของมึงเนี่ยมันมากมาย มึงฆ่าคนตายตอนนี้ยอดติดเชื้อภายในประเทศจะล้านกว่าแล้วล้านกว่าแล้วนะคะ ล้านนิดๆแล้ว ยอดคนตาย เข้าสู่หลักหมื่น นะเข้าสู่หลักหมื่นมึงทำยอดได้ดีมากคนตายชั่วโมงละ 10 คน คนตายชั่วโมงละ10 คนมึงเป็นนายกที่โอเคมากกูภูมิใจมากที่มีนายกเหี้ยๆอย่างมึงถ้าเผื่อไม่มีคนอย่างมึงกูก็คงจะคิดว่านายกจังไรเหมือนในอภิสิทธิ์ที่มาอยู่เหมือนกับหลายๆคนที่มาคงจะคิดว่ามันในเหี้ยแล้ว แต่เสือกมีมึงมาเหี้ยมากกว่าไอ้พวกนี้ ไอ้อภิสิทธิ์แต่ก่อนว่าช่างไข่ขายว่าสั่งฆ่าคนเสื้อแดงกูก็ยังว่าเหี้ยแล้วนะไอ้เหี้ยตูหนักกว่า ไอ้เหี้ยตูหนักกว่าหลายร้อยเท่าเลย ไอ้เหี้ยตูหนักกูภูมิใจมากที่มีนายกแบบมึงนะคะขอแสดงความยินดีกับนะคะกับนายกที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชานะคะคุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณเป็นนายกที่เป็นแมนมากนะคะคุณปล้นผู้หญิงเข้ามานะคุณปล้นผู้หญิงเข้ามาคุณปล้นผู้หญิงโดยคุณบอกว่านะคุณจะเข้ามาเพื่อที่จะนะ จะรอออมชอมทุกสิ่งอย่างคุณปล้นผู้หญิงเข้ามาคุณปล้นผู้หญิงเข้ามาแล้วเสร็จแล้วคุณก็นะคะมารัฐประหารผู้หญิงรัฐประหารเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชนคนไทยคุณจะออมชอมจะเอาทุกสีเสื้อมารวมกันสร้างความสมานสามัคคีคุณจะทำให้ประเทศไทยแม่งมันมีแต่โอ้ยไม่เกินยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีทุกคนมีบ้านมีรถ คุณจะทำให้หลายๆคนเนี่ยโอ้ยคนจนจะหมดไปจากแผ่นดิน ใช่ไหม คุณภูมิใจมากเลย สรุปว่าสิ่งที่เฮียตู่ทำได้คุณได้มาอยู่คุณกินเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายทีมเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าสคบไม่น่าจะเป็นหัวหน้าของกระทรวงกลาโหมเป็นรัฐมนตรี <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีแดกเงินเดือนหนึ่งตั้งครึ่งล้าน แดกเงินครึ่งล้านออกมาแต่ละครั้งก็มีเงินเบี้ยเลี้ยงพิเศษมีเงินค่าข้าวค่าอาหาร ภูมิใจค่ะที่ท่านได้มาเป็นนายกนะคะท่านได้มาอยู่บ้านหลวงฟรีนะคะหลังจากที่เกษียณอายุไปแล้วได้ใช้น้ำใช้ไฟฟรีนะคะได้เอานะคะนายทหารได้เอาทหารชุด พลทหารได้ไปรับใช้ส้นตีนท่านได้เอาตำรวจคอฝอไปดูแลรอบๆบ้านท่านนะคะ 4,000 ถึง 5,000 คนนะคะท่านนี่โคตรโคตรแมนเลยค่ะ ท่านตั้งแต่เป็นโควิด -19 มาหลายคนนะหลายๆคนที่ตายหงตายหาไป ทั้งโรงพยาบาลนะคะทั้งโรงพยาบาลบุษราคำนะคะที่ไปนอนกันขี้ห้องเยี่ยก็ไม่ได้รักถูกสุขขนาดท่านไม่ไปนะคะ ท่านออกมาทำงานวันนี้ท่าน ไป ศูนย์ ผลิตนะคะผลิตวัคซีนที่ผลิตยานะคะที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โคตรแมนเนี่ย เขาท่านไม่ไปเยี่ยมดูนะว่าโรงพยาบาลบุษราคำที่เขานอนกันไม่มีจะแดกที่เขานอนจมกองขี้กองเยี่ยวกันที่เขาไม่มีสุขลักษณะที่ดีที่คนที่ ไปให้ข้าวน้ำกับ ลูกหลานตัวเองพ่อแม่ตัวเองไม่ได้รับการหยิบยื่นเข้าไปให้วางทิ้งเละเทะไปอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาล ท่านไม่ไปเยี่ยม ท่านไปจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาท่านไป ศูนย์จุฬาภรณ์ศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ ท่านโคตรแมน ท่านเป็นผู้ชายที่โคตรแมนท่านเอาเงินของประชาชนไปอยู่บ้านหลวงฟรีนี่ท่านโคตรแมนเงินของประชาชน ไปนะไปจ่ายค่าเสียโง่ ให้กับ สิ่งที่มึงทำไว้ให้ท่านทำไว้ท่านโคตรแมนเลยท่านโคตรเฮี้ย 100% เลยเฮี้ยสารเลวโคตรสารเลว 100% เลยไม่มีตำหนิเลยท่านเป็นคนที่ดีมากนะท่านก็เป็นคนที่ดีมากนะคนที่ดีอีสลิมพ่อมึงโคตรดีเลยอะ พ่อมันโคตรใช่เลย กูขอบอกกันนะว่าให้กูเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวนะที่กูเจอคนแบบพ่อมึง นี่ได้เลยแล้วกูจะสำลักความดี ความที่มันเป็นแมนชายชาติทหารเนี่ยกูจะสำลัก ออกมาจะล้นอกกูแล้วเนี่ย กูสำลักก็จนอกกูนี่เขียวเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย มึงดูดิโคตรดีอ่ะ เขาออกมาไล่มึงต่อต้านเขาได้เงินของประเทศชาติของราษฎรเอามาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับตำรวจยิงพวกกู โอ้โคตรแมนอ่ะ ใช่ไหม มึงท่าน ไหน เฮียเต้มงคลกิจก็ท้าต่อยกับไอ้เฮียตู่ก็แล้ว แต่พวกมึงไม่สอบอะไรไม่ได้ดีเท่านี้หรอก กูก็รู้ศักยภาพพวกมึงไร้สาระ ไร้สาระ ถ้าเผื่อมึงอยากที่จะต่อสู้จริงมึงลงมาเลยลาออกจากการสสแล้วมึงลงมาเลยขับเพื่อนเลย โอเคนั้นแค่นี้นะโอเคนั้นแค่นี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณนะคุณนพดลนะคะ คุณชัย คุณไพโรจน์